หลวงพ่อเงินพุทธโชติวัดบางคลาน ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองพิจิตร ที่มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ อีกทั้งท่านยังเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านวิปัสสนา เป็นศิษย์รุ่นเดียวกันกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งได้แนะนำให้พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาเรียนวิชาทางด้านวิปัสสนากับหลวงพ่อเงินท่าน สำหรับในคลิปนี้ จะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์จากประสบการณ์การเดินธุดงค์ของหลวงพ่อเงินท่าน ซึ่งได้ถูกเล่าขานไว้เป็นที่น่าสนใจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อครั้งที่หลวงพ่อเงิน ท่านได้พาสามเณรหนุ่มลูกศิษย์ของท่านรูปหนึ่ง เดินทางออกจาริกธุดงค์ไปด้วยกัน ในป่าแถบเขตจังหวัดพิจิตรและพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อได้เข้ามาถึงแถวตะพานหินหลวงพ่อเงินกับสามเณรก็ได้เดินลัดเลาะตามแนวป่าตะพานหินมาเรื่อยๆเมื่อเดินเลยเขตหมู่บ้านคนมาก็ปรากฏว่า เส้นทางที่จะเดินต่อไปนั้นมีหนองน้ำใหญ่ขั้นกลางขวางอยู่ ซึ่งอีกฝั่งนั้นเป็นป่าที่มีต้นไม้อยู่หนาทึบ และหลวงพ่อเงินท่านคิดว่าพื้นที่ฝั่งตรงข้ามนั้นดูแล้วน่าจะเหมาะแก่การไปเจริญสติภาวนาเป็นอย่างยิ่ง ท่านจึงได้ให้สามเณรลูกศิษย์เดินย้อนกลับไปยังหมู่บ้านที่ได้เดินผ่านมา เพื่อจะขอยืมเรือพายจากชาวบ้าน ไม่นาน สามเณรก็ได้เดินนำหน้าชาวบ้านสองคนที่ช่วยกันหามเรือพายเล็กเดินตามหลังมา หลังจากที่จัดแจงช่วยกันเอาเรือลงน้ำและวางสัมภาระเรียบร้อยแล้ว หนึ่งในชาวบ้านก็ได้กล่าวทักเตือนสมณะทั้งสองว่า ท่านทั้งสองถ้าไม่จำเป็นก็อย่าข้ามไปเลยนะขอรับ หนองน้ำตรงนี้มันมีจระเข้ตัวใหญ่อาศัยอยู่ มันคาบเอาชาวบ้านไปกินหลายรายแล้ว พวกกระผมและชาวบ้านเคยพยายามช่วยกันจับมันแต่ก็ไม่เคยจับได้เลย เมื่อหลวงพ่อเงินได้ฟังท่านก็บอกกับชาวบ้านกลับไปว่า ไม่เป็นไรหรอกโยม ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเจอมันจริงเดี๋ยวอาตมาจะเจรจาให้ พอวันพรุ่งนี้ อาตมาจะเอาเรือมาคืนนะ จากนั้นหลวงพ่อเงินกับสามเณรก็ได้ลงเรือและพายออกมา โดยหลวงพ่อเงินท่านนั่งอยู่บริเวณด้านหน้าของกราบเรือ ส่วนสามเณรลูกศิษย์ก็รับหน้าที่พายเรืออยู่ส่วนท้าย